โยโยโย สิบเอ็ดโมงเช้าเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มฟุตบอลด้วยมาที่ @mvp สามสิบสาม นะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาสามทุ่มสิบห้าเอลกลาซิโกของสเปนนะครับบาร์เซโลนาจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงครับบาร์ซ่า เจ็ดสิบเก้า แต้มจากการชนะ ยี่สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ไป ห้า เกมล่าสุดในลีก บุกชนะบายาโดลิดมา สองหนึ่ง นะครับ แต่ว่ากลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกครับ บุกไปแพ้อินเตอร์มิลาน สามต่อ สี่ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ตกรอบรองชนะเลิศไปแบบเจ็บปวดเลยครับฮันซี่ฟลิกต้องกลับมาเน้นเกมในลีกนะครับสภาพทีมหมดสิทธิ์ใช้งานชูสคุนเด้ที่ไปเจ็บนะครับแกนหลักก็เชสนี่เป็นประตูเกมรับกาเซีย คูบาซี่ มาติเนส แล้วก็มาตินนะครับ ตรงกลางเฟรงกี้เดยองกับเปดรี นาวรุกดานี่โอโม ตัวด้านข้างก็ลามินยามาราฟินยาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เกมแชมเปี้ยนลีกเป็นตัวสำรองลงมาสำรองน่าจะออกสตาร์ทตัวจริงนะครับ โดยมีเฟรานตอเรสก็เป็นตัวสอดแทรกครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เรอัลมาดริด เจ็ดสิบห้า แต้ม จากการชนะ ยี่สิบสาม เสมอ หก แพ้ไป ห้า นะครับ เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้าน ชนะเซลตาบิโก้สุดมัน สามต่อ สอง ครับ คาร์โลเชลติหมดสิทธิ์ใช้งานรูดิเกอร์ที่ติดยังติดโทษแบนนะครับ ตัวหลักก็อาราบ้า มิลิเตากามาวิงกาเมนดี้โรดิโก้ที่ยังเจ็บ ดังนั้นเนี่ยคืนวันนี้ประตูเป็นกุ๊กตัวนะครับ เกมรับบาสเกส ชัวมานี่ อาเซนซิโอ กาเซียครับตรงกลางก็วาเวเด้กับเซบายอสหรือไม่ก็อาจจะเป็นลูก้าโมริชตัวเก่า ตัวรุกก็อาดากูแลครับ นัดที่แล้วยิงได้มีจูดเบลลิงแฮม คู่หน้าก็เอ็มบัปเป้ นัดที่แล้วยิง สอง ลูกใส่เซลตาเล่นกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ฤดูกาลนี้เจอมาแล้วถึง สาม นัดเลยครับ ในเกมลีกนัดแรกเป็นบาร์เซโลนาที่บุกถล่ม สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปเจอกันในซูเปอร์คัพที่เจด้าบาร์ซ่าก็ชนะ ห้าสอง ครับ แล้วก็ล่าสุดในโกปาเดเรนัดชิงครับ บาร์เซโลนาก็ชนะมาดริด สามสอง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ เรียกว่าบาร์ซ่าแม่ชนะหมดเลยครับ แน่นอนก่อนเกมก็มองบาร์เซโลนาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าจุดที่บาร์ซ่าเสียเปรียบคือเพิ่งเล่นกับอินเตอร์มากลางสัปดาห์นะครับสถานการณ์ของแต้มนำอยู่ สี่ คะแนน เกมแบบนี้เรอัลมาดริดก็พลาดไม่ได้ครับ คือถ้าแพ้เนี่ยก็น่าจะจบเลย แต่ถ้าเสมอหรือบุกชนะได้ มีโอกาสสูงที่จะยังพอได้เบียดอยู่นะครับ เกมแบบนี้น่าวัดใจเรอัลมาดริดนะครับ พี่เจตมองว่าไปไปมาๆแม่อาดากูแลก็เล่นดีครับ ประกอบกับบาร์ซ่าน่าจะเสียกำลังใจแล้วก็ล้าด้วยครับ เกมแบบนี้ซื้อ สองมุมวัดใจเรอัลมาดริดจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย